ค่ะ มีสกุชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าพวกนี้นะคะ ก็ หมดแล้วนะคะ พวกนี้หมดแล้ว เพราะว่าแบบของเข้ามาปุ๊บแล้วมีคนทักไลน์มานะคะ เขาก็บอกว่าเอาทุกชิ้นเลยนะคะเขาคือเขาโอนมาแล้วด้วยนะคะ ก็แบบ มารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะว่ามีสกุชี่ล็อตใหม่เผื่อครั้งหน้าใครอยากให้เอาชิ้นไหนมาก็ บอกได้คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าแบบพวกนี้พวกนี้หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องทักไลน์มาเนาะหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามารีวิวให้ดูคือแบบคนสั่งหมดแล้วนะคะ ของมาก็หมดเลย <laughs> โอเคค่ะ อย่างแรก เป็นราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ก็เป็นสี่ชิ้นเท่านั้นนะ มีเป็นแซนด์วิชค่ะ ก็มีกูเดฮานะกูกูเดฮามะแพนเค้กหน้าสีชมพูนะคะ มีมินิแพนด้าบัน เอ้ยไม่ใช่ เป็นแพนเค้กแพนด้าแลบลิ้นนะคะ แล้วก็เป็น ซาลาเปาค่ะ อย่างต่อไปเป็นราคา สามสิบ บาท เป็นแถวนี้นะคะ เป็นเห็ดนะคะ เห็ดของ My Melody เนาะ เป็นสีชมพูกับสีเขียวค่ะ แล้วก็มีเป็นไอศครีม เป็นไอศครีมโคน ช็อกโกแลตกับโคน สีเขียวนะคะ แล้วก็เป็น Hello Kitty โดนกัด นะ ค่ะ ก็พวกนี้ราคา สามสิบ บาทนะคะ ต่อไปเป็นราคา สี่สิบ บาททั้งสองแถวเลยนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นซาลาเปากุเดฮามะค่ะ มีสองหน้าหน้านะคะ หน้าเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีเป็น บันหน้าสีฟ้านะคะ มีเป็นหัวเห็ดนะคะ เป็นแมวนะ แมวหัวเห็ดนะคะ เป็นสีขาวสองชิ้น แล้วก็มีเป็นโดนัทเลยสดนะคะ นี่นะ โอเคค่ะ ชั้นต่อไปก็จะมีเป็นบันนะคะ เป็นบันหน้าเป็ดสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็น เออ เป็นเหมือนออนเซนบันนะคะ เป็นหน้าสีน้ำตาล แล้วก็มีเป็ดค่ะ เป็นเป็ดหน้าแบบนี้ แล้วก็เป็นหัว มีมาทั้งหัวเป็ดนะคะ มีเป็นมีเดียมแพนด้าบันโบชมพูค่ะ ค่ะ ก็พวกนี้เป็นราคา สี่สิบ บาทนะคะ อย่างต่อไปจะเป็นจัมโบ้แพนด้าบันค่ะ มีสองชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เป็นโบชมพูกับหน้าสีธรรมดานะคะ นุ่ม slow ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ เป็นขวดนมนะคะ ขวดนมนี่แบบฮิตมาก คนสั่งเยอะมาก นี่เป็นแท็กนะคะ